เงินด่วนออนไลน์ กู้ง่ายผ่านแอป เอกสารไม่ยุ่งยาก ปลอดภัยถูกกฎหมาย 100% สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้มีสินเชื่อออนไลน์มาฝากกันค่ะ สมัครง่ายผ่านแอปไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไปดูสินเชื่อแรกกันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สินเชื่อกรุงไทยใจป้ำสำหรับพนักงานให้วงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้แต่ไม่เกิน 1 ล้านบาทสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าทั่วไป ให้วงเงินสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้ แต่ไม่เกิน 500,000 บาทค่ะ มีรายได้ 15,000 บาทขึ้นไปสำหรับระยะการผ่อนชำระนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 12 เดือนแต่ไม่เกิน 60 เดือนค่ะ ด้วยอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีสำหรับพนักงานประจำนะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 20% ต่อปีค่ะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าทั่วไปค่ะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 22% ต่อปีค่ะ ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่มีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงไทยก็สามารถกู้ออนไลน์ได้ค่ะ ไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ สัญชาติไทย อายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป มีรายได้ 15,000 บาท มีแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กค่ะ ไปดูเอกสารการยื่นกู้กันบ้างค่ะสำหรับพนักงานประจำให้ใช้ statement ย้อนหลัง 3 เดือน และสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดสำหรับเจ้าของกิจการให้ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือน หนังสือทะเบียนผู้ถือหุ้น หรือหนังสือรับรองรายการจดทะเบียน มีอายุไม่เกิน 1 ปีค่ะสำหรับช่องทางการสมัครนะคะ ท่านสามารถสมัครผ่านกรุงไทยเน็กได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะไปดูสินเชื่อ Money Hub กันบ้างค่ะ เป็นสินเชื่อส่งเสริมการเข้าถึงแหล่งเงินทุน ให้ผู้ประกอบการรายย่อยทั่วประเทศค่ะ ให้วงเงินสูงสุด 50,000 บาทสำหรับอัตราดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ 2.75% ต่อเดือน หรือไม่เกิน 33% ต่อปีค่ะสำหรับระยะการผ่อนชำระนะคะ สูงสุดไม่เกิน 12 เดือน ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ยื่นกู้ผ่านออนไลน์ได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะ สัญชาติไทย อายุ 20-58 ปี มีรายได้ต่อเดือนอย่างน้อย 15,000 บาท มีเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ค่ะ ไปดูเอกสารในการยื่นกู้กันบ้างค่ะ ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน บัญชีหน้าแรก ระบุชื่อเจ้าของบัญชีธนาคารอะไรก็ได้ค่ะ เอกสารแสดงรายได้ 4-6 เดือน แผนธุรกิจรูปแบบ Money Hub ผู้กู้สามารถดาวน์โหลดได้ที่แอปพลิเคชันค่ะสำหรับช่องทางการสมัครนะคะ ท่านสามารถสมัครผ่านแอป Money Hub ได้เลยค่ะ ดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play ค่ะ ต่อไปค่ะไปดูบริการยืมเงินอัพจากธนาคารไทยพาณิชย์กันบ้างค่ะ ยืมเงินออนไลน์ได้จริงอนุมัติไวภายใน 5 นาทีค่ะ บริการยืมเงินอัพให้วงเงินขั้นต่ำ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 40,000 บาท ระยะการผ่อนชำระสูงสุดอยู่ที่ 12 เดือน สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกินร้อยละ 25% ต่อปีค่ะ สำหรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0% กรณีใช้อัพคอยค่ะ ไปดูคุณสมบัติกันบ้างค่ะ สัญชาติไทย อายุ 20-65 ปี ไม่มีประวัติผิดชำระหนี้ หรือเป็นหนี้เสีย มีบัญชีเงินฝาก SCB ผูกกับแอป SCB Easy ค่ะ สำหรับวิธีสร้างโอกาสเพิ่มวงเงินให้สูงขึ้นนะคะ ท่านจะต้องจ่ายตรงเวลา หรืออัปโหลดเอกสาร สลิปเงินเดือน หนังสือรับรองรายได้ สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาทะเบียนรถอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ บริการยืมเงินอัพนี้นะคะ ท่านจะต้องได้รับการเรียนเชิญก่อน ท่านจึงจะสามารถสมัครสินเชื่อนี้ได้ค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สมัครแล้วไม่ผ่านการอนุมัติ ท่านสามารถสมัครได้อีกครั้ง หลังจากการสมัครนี้อีก 30 วันค่ะ สำหรับช่องทางการสมัครนะคะ ท่านสามารถสมัครผ่านแอป SCB Easy ดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Google Play และนี่ก็คือสินเชื่อสมัครออนไลน์ผ่านแอปค่ะ สำหรับท่านใดสนใจสมัครสินเชื่อ แนะนำให้ท่านศึกษาก่อนสมัครนะคะ สำหรับท่านใดเข้ามารับชมรับฟังแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ